หนูเพราะว่าขึ้นนำสายไฟเนาะค่ะเนาะต้นไม้ ต้นธรรมชาติค่ะ ต้นกฐินณรงค์ ผักตำลึงเนาะค่ะพี่น้องผักตำลึง ไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็เชี่ยหางหนูพี่น้องเชี่ยหางแล้วก็มีต้นไม้หลายชนิดเนาะค่ะที่เกิดขึ้น เห็นว่าพี่น้อง เชี่ยไม้ ตามริมข้างถนนไปเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า ชมธรรมชาติอันนี้ก็ป่ายางค่ะป่ายาง มีดอกไม้ดอกยาเนาะเนาะ สะเดาว่าขมนี่แหละพี่น้องหักเอานี่ก็ เอาไปลวกค่ะลวก กินกับลาบปลาป่น เห็นยอดสะเดาบ่ค่ะพี่น้องเห็นยอดสะเดาบ่ ตามริมข้างถนนไปเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า ชมธรรมชาติอันนี้ก็ป่ายางค่ะป่ายางมีหญ้าพี่น้องกูปีหญ้าหลายหลาย เนาะค่ะพี่น้องสวยๆหลายอันหลายอย่างเนาะค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ยอดพี่น้องอันนี้เพิ่นว่า ยอดเชี่ยหางหนูค่ะนะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็สิพาพี่น้องยังชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ชมป่าชมสวนค่ะ ชมป่า ป่ายาง มีดอกไม้ดอกยาเนาะ ยางภาพมันสิบ่ค่อยนิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสะเทือน อาสิพาพี่น้องยางเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเนาะค่ะเนาะสวยงาม สวัสดีค่ะ วันนี้ก็สิพาพี่น้องยังชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ อันนี้ขึ้นไปอยู่เทิง สายไฟเนาะค่ะพี่น้องเที่ยไม้กะเอาไว้ซ้ำนี้จ้าสวัสดีสายทาง นี่หลายพี่น้อง เบื้องปุ่นพี่น้องเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเนาะค่ะเนาะสวยงาม มาหอดอุ้มนี่เนาะค่ะ บุ้งนี่ก็เป็นบุ้ง สายไฟ เห็นบ่พี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็สิพาพี่น้องย่างชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ เพิ่นสิเอื้อนว่าเชี่ยหางหนู หลายเนาะค่ะเนาะชมไปเรื่อยๆเนาะค่ะ โอ้ยมาหอดนี่แล้วเนาะค่ะเนาะก็พี่น้อง <laughs> ก็บ่มีดอกสะเดาหวานเนาะก็มีอยู่เด้สะเดาหวานแต่ว่ามันบ่ขมคันก็เลยเอิ้นสะเดาหวานเนาะค่ะเนาะหลายภูมิหลายอันเนาะพาพี่น้อง มีหั่งมดแดงพร้อมเด้พี่น้องแต่ว่า ให้ท้องป่อนก็ บ่ได้แง่เนาะค่ะเนาะ ย่านหยังติเนาะค่ะพี่น้องสวยๆหลายอันหลายอย่างเนาะค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ยอดพี่น้องอันนี้เพิ่นว่า ยอดเชี่ยหางหนูพะนะ เห็นบ่อันนี้บ่เป็นหมากกระทกลกเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นหมากผักตำลึงเนาะค่ะเนาะผักตำลึงไงเนาะค่ะเพิ่นเอิ้น อยู่ตามหัวตามสายทางเนาะค่ะเนาะ ย่างภาพมันสิบ่ค่อยนิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสะเทือน สิพาพี่น้องย่างชมไปวันนี้มีน้ำพี่น้องน้ำเจีย ชมบรรยากาศตามหัวตามสวน เนาะค่ะพี่น้องสวยๆหลายอันหลายอย่างเนาะค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ยอดพี่น้องอันนี้เพิ่นว่า ยอดเชี่ยหางหนูพะนะ มาหอดอุ้มนี่เนาะค่ะ บุ้งนี่ก็เป็นบุ้ง สายไฟ เห็นบ่พี่น้อง เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเนาะค่ะเนาะสวยงาม มีหั่งมดแดงพร้อมเลยพี่น้องแต่ว่า ให้ท้องป่อนก็ บ่ได้แง่เนาะค่ะ ย่านหยังติ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็สิพาพี่น้องย่างชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ชมไปวันนี้มีน้ำพี่น้องน้ำเจีย ชมบรรยากาศตามหัวตามสวน ย่านมันกัด <laughs> พี่น้องเบิ้ง เห็ดมาหอดอุ้มนี่เนาะค่ะ บุ้งนี่ก็เป็นบุ้ง สายไฟ เห็นบ่พี่น้อง ย่างภาพมันสิบ่ค่อยนิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสะเทือน สิพาพี่น้องย่างป่าเนาะค่ะเนาะ เป็นอาหารพื้นบ้านของเฮา ยอดสะเดาเนาะค่ะสรรพคุณมันกะ ลวกกินแล้วก็ขมขม มีหั่งมดแดงพร้อมเลยพี่น้องแต่ว่า ให้ท้องป่อนก็ บ่ได้แง่เนาะค่ะ ย่านหยังติบ่อันนี้บ่เป็นหมากกระทกลกเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นหมากผักตำลึงเนาะค่ะเนาะผักตำลึงไงเนาะค่ะเพิ่นเอิ้น อยู่ตามหัวตามสายทางเนาะค่ะเนาะย่านมันกัด <laughs> พี่น้องเบิ่ง เห็ดผักตำลึงเนาะค่ะพี่น้องผักตำลึง ไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็เชี่ยหางหนูพี่น้องเชี่ยหาง มีดอกไม้ดอกยานางแล้วก็มีต้นไม้หลายชนิดเนาะค่ะที่เกิดขึ้น เห็นบ่พี่น้อง เชี่ยไม้กับพี่น้อง <laughs> ก็บ่มีดอกสะเดาหวานเนาะก็มีอยู่เด้สะเดาหวานแต่ว่ามันบ่ขมคันก็เลยเอิ้นสะเดาหวานเนาะค่ะเนาะหลายภูมิหลายอันเนาะพาพี่น้อง ย่างภาพมันสิบ่ค่อยนิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสะเทือน อาสิพาพี่น้องย่าง อันนี้ขึ้นไปอยู่เทิง สายไฟเนาะค่ะพี่น้องเขี้ยไม้กะเอาไว้ซ้ำนี้จ้าสวัสดีย่านมันกัด <laughs> พี่น้องเบิ้ง เห็นบ่ สะเดาว่าขมนี่แหละพี่น้องหักเอานี่กะ เอาไปลวกค่ะลวก กินกับลาบปลาป่นกับพี่น้อง <laughs> ก็บ่มีดอกสะเดาหวานเนาะก็มีอยู่เด้สะเดาหวานแต่ว่ามันบ่ขมคันก็เลยเอิ้นสะเดาหวานเนาะค่ะเนาะหลายภูมิหลายอันเนาะพาพี่น้องเห็นบ่ สะเดาว่าขมนี่แหละพี่น้องหักเอานี่กะ เอาไปลวกค่ะลวก กินกับลาบปลาป่นเนาะเพราะว่าขึ้นน้ำสายไฟเนาะค่ะเนาะต้นไม้ ต้นธรรมชาติค่ะ ต้นกฐินณรงค์สายทาง มีหลายพี่น้อง เบื้องพุ่นพี่น้องป่าเนาะค่ะเนาะ เป็นอาหารพื้นบ้านของเฮา ยอดสะเดาเนาะค่ะสรรพคุณมันกะ ลวกกินแล้วก็ขมขมชมไปวันนี้มีน้ำพี่น้องน้ำเจีย <laughs> ชมบรรยากาศตามหัวตามสวน มีดอกไม้ดอกยาเนาะผักตำลึงเนาะค่ะพี่น้องผักตำลึง ไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็เชี่ยหางหนูพี่น้องเชี่ยหางบ่ สะเดาว่าขมนี่แหละพี่น้องหักเอานี่กะ เอาไปลวกค่ะลวก กินกับลาบปลาป่นห้างบนแดงก็ได้ เอาไปในป่าพุ่นก็สิเป็น ป่ากะ เหมือนปีนี้บ่มีหญ้าพี่น้องกูปีหญ้าหลายหลาย หลายทาง มีหลายพี่น้อง เบิ่งปุ่นพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องสวยๆหลายอันหลายอย่างเนาะค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ยอดพี่น้อง อันนี้เพิ่นว่า ยอดเชี่ยหางหนูพะนะ หลายทาง มีหลายพี่น้อง เบิ่งปุ่นพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องสวยๆหลายอันหลายอย่างเนาะค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ยอดพี่น้อง อันนี้เพิ่นว่า ยอดเชี่ยหางหนูพะนะ นี่ เพิ่นสิเอิ้นว่าเชี่ยหางหนู หลายเนาะค่ะเนาะชม